สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดี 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 สวัสดีจ้า ช่องฝนเอสแจ็คสันนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะคะ House of Raindrop นะคะ เอ่อ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้าแล้ว ถ้าจำไม่ผิด อี พี ที่ห้านะคะ มาทำโรงงานเผากันค่ะ โรงงานเผาหินเผาแร่นะคะ ข้างบนจะเป็น เอ่อ โรงงาน โรงงานลาวานะคะ ทำ ทำเสร็จแล้ว แต่อาจจะมีการปรับปรุงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็หลังจากที่หายไปประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วฉันก็ไปแบบว่าเดินเล่นในถ้ำมานะคะ ใช้เวลาแบบว่าอันยาวนานของฉันไปเดินเล่นในถ้ำนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ มาจ้ะ นี่นะคะ กล่องสมบัติที่ถูกคัดแยกออกมาแล้วนะคะ มันมีการแบบว่าของใช้ชำร่วยของจิปาถะเอาไปเก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ของที่ได้มานะคะ ก็ไปตัดไม้มาเซตสองเซตนะคะ มาทำกล่องไว้รอเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยจ้า ของ เอาคนละอัน นี่จ้า เห็นไหมจ้า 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 ได้ทองมา ยี่สิบหก ก้อนนะคะ ยี่สิบหก ก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ แล้วก็ได้เพชร เพชรเหมือนจะซ่อนไว้ที่ไหนสักที่หนึ่ง ไป ไปหาไอ้นั่น ไปหาเหล็กนี่ไงเพชร ไปหาเหล็กแต่ได้เพชรนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร เราชอบสะสมอยู่แล้ว เพชรอยู่นี่ โอเค แล้วก็ได้เหล็กมา สามเซตใหญ่ๆนะคะ สามเซตใหญ่ๆ แบบว่าใช้ให้จุกๆไปเลยจ้ะ มาจ้า มาเริ่ม มาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่น เราจะต้องทำลายบันไดนี้เหลือไว้นะคะ เสานี้ก็เหลือไว้ แล้วก็เราทำลาย อ่า ตัวเสาตัว walking service นะคะ ทางเดิน service ของเรานะคะ เอา เอาออกนะคะ แล้วก็ปูเตา เตา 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 เตาธรรมดาไปก่อนไหม เตาเผาหินเหรอ ใช้ดีมากเลยอะทุกคน โอ้ อ้าว นี่ก็มีเหรอ
อย่าหาทำตามนะทุกคน แค่ทำเป็นทางตรงก็แบบว้าวุ่นแล้วนะ นี่แบบ ทำทางอะไรก็ไม่รู้เนี่ย คัดแยกไง ว่าแร่จะไปอันไหน ต้องทำกล่องแยกอุปกรณ์ แร่ แร่ที่จะเผากับ หิน แต่ก็ไม่เป็นไรค่อยทำทีหลังก็ได้ทำอันนี้ไปก่อน โอ้โห เอาไปไงหมดเนี่ย
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ เป็นกำลังใจให้น้องฝนนะคะ หลังจากที่น้องฝนแบบว่าว่างบอกว่างไปว่างมาทุบไปทุบมาก็สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นด้านหลังนะคะ เออแล้วก็เกิดปัญหานะคะก็คือ ความพึงพอใจในระดับ เต็มสิบนะคะ เต็มสิบ ได้ได้คะแนนความพึงพอใจอยู่ที่สามนะคะ เพราะว่าจะทุบออกทุบออกเบิดทุบออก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 แล้วก็เฮ็ดใหม่จ้ะ อันนี้คือ เอ่อว่างประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่าบ่เป็นหยังก็สิทุบออกเฮ็ดใหม่นะคะ ถ้ามันไม่ตอบสนองความต้องการนะคะ มันไม่สวยงาม เราก็จะทุบแล้วก็ทำใหม่ ไม่หยั่นนะคะ ไม่หยั่นไม่หยั่นเรื่องแม้วันมามากนะคะ ไม่ใช่คนละเรื่องกัน ขอตอนนี้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มารอดูตอนต่อไปว่า โรงงานเผา <laughs> โรงงานเตาเผาของฝนเอสแจ็คสันจะออกมาหน้าตาเป็นจังใด <laughs> หัวจะปวด <laughs> สำหรับวันนี้ขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์มานะคะ เป็นกำลังใจให้ฝนนะคะ พูดคุยกันได้นะ แล้วก็บอกเลยว่าอย่าหาทำ <laughs> อย่าอย่าหาทำตามนะคะสำหรับวันนี้ลาแต่เพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย <laughs>